วันนี้ทองคำเปิดตลาดพร้อมกับราคาที่สูงขึ้น 1,100 บาท ซึ่งเป็นการเพิ่มราคาที่สำคัญทำให้ราคาทองคำขึ้นอยู่ที่ 67,900 บาท ที่เวลา 11:37 น.ในวันที่ 21 ตุลาคม 68 คือวันที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาที่เพิ่มขึ้นเป็นแรก ซึ่งเป็นการเพิ่มราคาที่สำคัญทำให้ราคาทองคำขึ้นอยู่ที่ 67,900 บาทที่เวลา 10:28 น.ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น 1,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่ระดับสูงทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้อง องค์การซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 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 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคา องคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาท ทำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67 10 0 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาท ทำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำ ต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำอยู่ที่บาทละ 67,000 บาททำให้ผู้คนต้องการซื้อทองคำต้องเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปสู่การขายออกที่ราคาบาทละ 67,100 บาททำให้ราคาทองคำ